วันนี้จะพาวาดภาพแตงโมเทคนิคสีน้ำกันค่ะ ขั้นตอนแรกจะเป็นขั้นตอนของการร่างภาพ โดยเริ่มจากการขีดเส้นตรงแนวนอนขึ้นมา1เส้น จากนั้นขีดเส้นตรงแนวตั้ง ขนาดความยาวอยู่ที่8เซนติเมตร จากนั้นใช้ไม้บรรทัดวัดจากเส้นตรงแนวตั้งออกมาด้านซ้าย ประมาณ 3.5 เซนติเมตร แล้ววัดไปด้านขวา 3.5 เซนติเมตร จากนั้นลากเส้นจากจุดทั้ง3จุดให้กลายเป็นรูปสามเหลี่ยม เมื่อได้รูปสามเหลี่ยมแล้วเราจะใช้ดินสอนะคะ ลากเส้นจากจุดด้านบนของสามเหลี่ยมเฉียงลงมาด้านล่าง แล้วก็ด้านซ้ายมือก็ลากเส้นเฉียงลงมาด้านล่างเหมือนกัน จากนั้นนะคะให้เราวัด ความหนาของแตงโมอยู่ที่ประมาณ 1.5 เซนติเมตร เมื่อเราวัดได้ขนาดแล้วนะคะ ก็ลากเส้นตรงลงมา จากนั้นนะคะให้ใช้ดินสอวาดเส้นโค้งตรงมุมด้านซ้ายนะคะ โค้งมาหามุมด้านขวา แล้วก็ลากเส้นโค้งตามภาพเลยค่ะ ต่อไปนะคะเราจะขีดเส้นเฉียงเพื่อวาดแตงโมที่อยู่ระยะหน้า และเพื่อเป็นการไม่สับสนนะคะ เส้นตรงใต้เส้นเฉียงเนี่ยเราจะลบออก เพราะว่ามันเป็นส่วนของแตงโมชิ้นที่อยู่ด้านหน้า จากนั้นนะคะให้ใช้ไม้บรรทัดนะคะ วัดให้ได้ความหนาอยู่ที่ 1.5 เซนติเมตร จากนั้นลากเส้นตรงขึ้นไป เสร็จปุ๊บลากเส้นเฉียงลงมาตามภาพเลยนะคะ วัดความยาวของชิ้นแตงโมให้ได้อยู่ที่9เซนติเมตรค่ะ ลากเส้นเฉียงเพื่อสร้างเป็นความหนาของชิ้นแตงโมนะคะ ส่วนเส้นด้านล่างเดี๋ยวครูจะลบออกนะคะ เพราะว่าพอเราลากเส้นด้านบนดูแล้วรู้สึกว่ามันไม่ค่อยขนานกัน ก็เลยจะแก้ส่วนด้านล่าง จากนั้นนะคะให้นักเรียนลากเส้นเฉียงขึ้นไปด้านบน ตัวนี้นักเรียนสามารถกะได้เลยนะคะ ว่าเราอยากให้แตงโมของเราเนี่ยชิ้นเล็กหรือว่าชิ้นใหญ่ เราก็ลากเส้นโค้งลงมานะคะ และภาพร่างของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการลบเส้นที่เราไม่ต้องการออกไปนะคะ เส้นไหนที่เราไม่ต้องการเราก็ลบออกให้หมด แล้วเราก็จะมาเตรียมสีที่เราจะใช้กันนะคะ ซึ่งสีแรกเนี่ยก็คือจะเป็นสีแดง สีแดงนะคะ บางยี่ห้อที่เราบีบออกมาจากหลอดเนี่ยมันเวลาเรามองมันจะไม่ค่อยออกแดง มันจะออกเป็นสีชมพู แต่ทีเนี้ยสีของแตงโมนะคะ มันจะไม่ได้ออกสีชมพู มันจะออกเป็นสีแดงออกสีส้มๆ เพราะฉะนั้นนะคะ ครูก็จะมีการใช้สีส้มเข้ามาผสม ทีเนี้ยเวลาที่เราผสมสีให้นักเรียนสังเกตดูสีตัวเองด้วย ถ้าเราดูแล้วสีมันบางไปสีมันจืดไปก็ให้นักเรียนเติมเนื้อสีลงไปนะคะ เพราะว่าตัวนี้เราจะใช้เทคนิคเปียกปนเปียก ถ้าสีเรามันอ่อนเกินไปเนี่ยมันจะเหมือนแตงโมที่ มันแดงไม่พอแล้วมันดูไม่น่ากินนะคะ อ่ะครูก็จะเพิ่มเนื้อสีเข้าไป สีเขาก็จะดูเข้มขึ้นนิดนึงนะคะ แต่ทีนี้จะสังเกตได้ว่าสีมันจะออกโทนเป็นสีชมพูหน่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นครูก็จะแก้โดยวิธีการใช้สีส้มนะคะ เข้าไปผสม ผสมมากผสมน้อยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสีแดงสีเดิมที่เรามีนะคะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียน กะเอาด้วยตัวเองนะคะ ลองค่อยๆแตะแล้วก็ลองเช็คสีดู ตัวนี้เดี๋ยวครูจะเทียบสีให้ดูนะคะ สีแดงที่ครูใช้สีส้มเข้ามาผสมเนี่ย มันจะมีความต่างจากสีแดงเดิมยังไงเดี๋ยวจะเอียงให้ดูนะคะ สีมันก็จะแดงขึ้นมาแล้วก็จะออกส้มนิดนึง มันก็จะดูมีความเป็นสีของแตงโมมากขึ้น จากนั้นนะคะ สีแดงเราต้องการให้มันมีแดง2เฉดก็คือแดงธรรมดาแล้วก็แดงออกคล้ำๆนิดนึง ตัวนี้ครูก็จะใช้สีเขียวเข้ามาผสมนะคะ แตะทีละนิดนะคะนักเรียนอย่าแตะเยอะ แตะทีละนิดนะคะ เห็นไหมสีเขาก็จะดูเปลี่ยนไป มันก็จะออกเป็นสีแดงคล้ำๆนะคะ ตัวนี้เราเอาไว้ใช้ระบายตรงบริเวณที่เนื้อของแตงโมที่มันมีเม็ดอยู่ แล้วก็ใช้ระบายบริเวณส่วนของแตงโมชิ้นที่อยู่ด้านหลังนะคะ สีแดงที่เราจะใช้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็จะใช้อยู่2เฉดนะคะ ก็คือสี แดงที่ผสมกับสีส้ม แล้วก็สีแดงที่ผสมด้วยสีเขียวนิดนึงนะคะ จะใช้อยู่2เฉด ต่อไปก็จะเป็นการลงสีนะคะ เราจะลงสีส่วนที่เป็นเนื้อของแตงโมก่อนนะคะ โดยเทคนิคที่เราจะใช้ก็คือเราจะใช้เทคนิคเปียกปนเปียกนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำกระดาษให้เปียกก่อน โดยวิธีการนะคะ ก็คือใช้พู่กันนะคะ จุ่มไปที่น้ำสะอาดนะคะ แล้วก็ ลูบลงไปในส่วนของแตงโมส่วนที่เราจะระบาย ตัวนี้ให้นักเรียนระวังหน่อยนะคะ ก็คือน้ำเนี่ยเราจะระบายแค่ ในชิ้นแตงโมชิ้นที่อยู่ระยะหน้าเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นน้ำเนี่ยไม่ควรที่จะให้เขาเลยเส้น ของภาพแตงโมเนี่ยออกไป เพราะว่าถ้าสมมุติว่าน้ำมันเลยเส้นออกไป เวลาที่เราแตะสีลงไปเนี่ย สีมันก็จะกระจายตัวไปในส่วนที่มันมีน้ำอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยสีมันก็จะเลอะออกนอกกรอบภาพของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเวลาลูบน้ำก็ต้อง ระมัดระวังด้วยนะคะ อย่าให้น้ำมันเลยกรอบภาพของเราออกไปนะคะ ตัวนี้ครูจะเอียงกระดาษ มาด้านแตงโมชิ้นที่มันแหลมๆนะคะ เราก็จะใช้สีแดงนะคะ สีแดงธรรมดา ระบายลงไป ตัวนี้เทคนิคเปียกบนเปียกเนี่ยนักเรียนสามารถแตะได้เลยเกลี่ยสีได้เลยนะคะ เพราะว่าสีเขายังเปียกอยู่ สามารถเกลี่ยได้ นะคะ ตรงบริเวณตรงใกล้ๆกับเปลือกแตงโมเนี่ยนักเรียนให้นักเรียนเว้นเอาไว้นะคะ เพราะว่าส่วนของเปลือกตรงนี้มันจะเป็นสีขาว เพราะฉะนั้นเราจะไม่เอาสีแดงเข้าไปยุ่งนะคะ ตรงไหนที่เราต้องการเว้นขาวเอาไว้เราก็เว้นนะคะ ตรงเปลือกครูต้องการให้ขอบของสีแดงเนี่ยมันดูฟุ้งๆนะคะ ครูก็จะใช้พู่กันจุ่มน้ำแล้วก็มาลูบนะคะ เพื่อให้สีมันฟุ้งออกไป แล้วก็ครูก็จะใช้สีแดงเก็บเหมือนเดิมนะคะ พยายามให้สีแดงมันอยู่ในกรอบภาพของเรานะคะ อย่าให้มันเลอะไปด้านนอก ตรงไหนที่เราต้องการเว้นให้มันเป็นสีขาวเราก็เว้นนะคะ ค่อยๆทำนะคะนักเรียนไม่ต้องรีบ เพราะว่า จังหวะที่สีเขาเปียกอยู่เนี่ยนักเรียนสามารถเกลี่ยได้เลยนะคะ เราอยากจะเพิ่มความเข้มตรงไหนให้ที่เราต้องการให้มันเข้มเนี่ยแล้วก็ใช้สีแตะเข้ามาเพิ่มได้นะคะ เพิ่มความเข้มได้ วิธีการเพิ่มความเข้มเนี่ยจะต้องเพิ่มในขณะที่ สีพื้นที่เราลงเนี่ยมันยังเปียกอยู่นะคะ ถ้าสมมุติว่าสีที่เราลงเนี่ยมันแห้งไปแล้ว ถ้าเราไปเพิ่มอย่างเงี้ยสีเขาก็จะแยกชั้นกัน มันจะไม่ได้ซึมเข้าหากันนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำงานเนี่ยนักเรียนจะต้องสังเกต กระดาษของตัวเองด้วยว่ามันยังเปียกอยู่ไหม หรือว่ามันแห้งไปแล้วต้องสังเกตด้วยนะคะ จากนั้นเนี่ยบริเวณตรงไหนที่ ครูต้องการให้มันเห็นสีขาวมากๆเนี่ยครูก็จะใช้พู่กันนะคะซับไปที่กระดาษทิชชู่แล้วก็เอาปลายพู่กันนะคะ มาเกลี่ยสีออกช่วงจังหวะเนี้ยกระดาษคือต้องหมาดนะคะ เราถึงจะสามารถเกลี่ยสี ออกมาได้ ถ้ากระดาษมันชุ่มอยู่เกลี่ยสีมันก็ซึมเข้าหากันเหมือนเดิม แต่ถ้ากระดาษมันแห้งไปแล้วเนี่ยเกลี่ยยังไงสีมันก็ไม่หลุดออกมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกระดาษจะต้อง มีความหมาดนะคะ มันถึงจะสามารถเกลี่ยเนื้อสีออกมาได้ มันถึงจะเห็นเป็น ช่องสีขาวแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็พยายามสังเกตกระดาษของตัวเองด้วยนะคะตรงที่เป็นเส้นขาวๆเนี่ยนักเรียนจะทำเหมือนกับครูก็ได้ หรือจะไม่ทำก็ได้นะคะ ไม่ได้ผิดอะไร แต่ว่าครูอยากจะให้มันเห็นแบบเยื่อขาวๆอย่างเงี้ยครูก็เลยเก็บพยายามเก็บรายละเอียดนะคะ แต่ถ้าเราจะไม่ใส่ก็ไม่ได้เป็นอะไรนะคะ ไปจะเป็นการลงสีแตงโมชิ้นที่2ชิ้นที่อยู่ด้านหลังนะคะ ตรงนี้เราจะต้องรอให้แตงโมชิ้นที่1แห้งแล้วนะคะ ให้เขาแห้งสนิทเลยนะ เราถึงมาลงชิ้นที่2เพราะถ้าชิ้นที่1ยังไม่แห้งแล้วเรามาลงสีชิ้นที่2เนี่ย สีมันจะไหลซึมรวมเข้าหากัน เพราะฉะนั้นรอก่อนนะคะ รอให้ชิ้นที่1แห้งก่อน แล้วก็เมื่อชิ้นที่1แห้งแล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ก็ใช้น้ำลูบลงไปก่อน เพราะว่าเราจะใช้เทคนิคเปียกบนเปียก ใช้น้ำลูบลงไป ตรงนี้ครูจะ กลับด้านกระดาษนะคะ ให้หันฝั่งแหลมๆเนี่ยลงด้านล่างนะคะ เพราะว่า ต้องการให้สีมันไหลลงมาฝั่งนี้ไม่ให้ต้องไม่ครูไม่ต้องการให้สีมันไหลไปบริเวณของเปลือกแตงโมนะคะ ครูก็เลยจะกลับด้านกระดาษ ค่อยๆลูบน้ำนะคะ ช่วงจังหวะนี้เราก็พยายามสังเกตกระดาษไปด้วย ตรงไหนมันแห้งแล้วก็น้ำเข้าไปลูบซ้ำแล้วเราก็ใช้สีแดง ตรงนี้ยังใช้เป็นสีแดงธรรมดาอยู่นะคะ ระบายลงไปก่อน ระบายนำลงไปก่อน เราจะเว้นบริเวณส่วนของเปลือกใกล้ๆกับเปลือกแตงโมเราจะเว้นไว้ให้มันเป็นสีขาวนะคะตรงนี้ครูไม่ต้องการให้กรอบเขามันคม ครูก็จะใช้น้ำสะอาดนะคะในการลูบเพื่อลบความคมของกรอบสี ต่อไปก็ใช้สีแดงเหมือนเดิมนะคะ ระบายไป ตรงไหนที่อยากจะเว้นขาวก็เว้น ตรงไหนที่ อยากจะให้มันแดงก็ใส่สีแดงลงไป ต่อไปครูก็จะใช้สีคล้ำนะคะ สีคล้ำที่เราได้ผสมเอาไว้นะคะ ระบายลงไป ระบายลงไป ตรงนี้มันจะช่วยผลักให้แตงโมสีคล้ำๆตรงนี้นะคะ มันจะช่วยผลักให้แตงโมชิ้นที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยดูเด่นขึ้นนะคะ มันจะช่วยสร้างมิติให้กับงานเราด้วยนะคะ ตรงนี้ครูต้องการให้มันเป็นสีขาวครูก็จะเว้นไว้ ทีนี้ช่วงตรงปลายนะคะ ก็จะใช้เป็นสีแดงปกติไปเลยนะคะ ใช้สีแดงปกติระบายไปเลยนะคะ ตรงไหนต้องการเว้นขาวก็เว้นนะคะ ตรงไหนต้องการอยากจะให้มันเป็นสีแดงเราก็ใส่สีแดงลงไป ค่อยๆทำนะนักเรียนไม่ต้องรีบไม่ต้องลน ตรงกรอบด้านบนตรง ใกล้ๆกับเปลือกเนี่ยจะสังเกตได้ว่าขอบมันดูคม เพราะฉะนั้นครูก็จะใช้พู่กันล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แล้วก็ ไประบาย เบรนสีตรงนี้ออกนะคะให้มันลบคม ครูไม่ต้องการให้ขอบตรงนี้มันคม ครูก็จะไปเบรนสีออก ใช้น้ำเปล่านะคะ น้ำสะอาด ขอบเขาก็จะไม่คมแล้ว เหมือนเดิมนะคะ ช่วงจังหวะนี้สีเขาหมาดอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถเก็บรายละเอียดได้ ตรงไหนที่เราต้องการให้มันเห็นเป็นเส้นสีขาวอย่างเงี้ย ก็ใช้พู่กันนะคะ ไปขีด พู่กันก็คือต้องแห้งนะ พู่กันเช็ดให้แห้งแล้วก็ไปขีดออก เก็บรายละเอียด นักเรียนจะไม่ทำก็ได้นะคะ หรือว่าจะทำตามครูก็ได้ ตัวนี้แล้วแต่เลย ขอย้ำนะคะว่าถ้ากระดาษคุณแห้งไปแล้วเนี่ย มันไปขีดแบบนี้มันก็ไม่เกิดประโยชน์นะคะ เพราะฉะนั้นก็พยายามเช็คกระดาษของตัวเองด้วย ตอนนี้ครูพอแล้วครูก็จะกลับด้านนะคะ ทีนี้ ชิ้นที่อยู่ด้านหลังเนี่ยเขายังเปียกอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ จะยังไม่ลงสีอื่นนะคะ จะเป็นขั้นตอนของการเก็บรายละเอียดอยู่ ตรงไหนที่เราอยากจะให้มันเห็นเป็นสีขาวเนี่ยครูก็จะเก็บเห็นไหมคะ ช่วงนี้คือกระดาษหมาดอยู่ สามารถทำได้นะคะ สามารถทำได้ ช่วงจังหวะที่เรารอให้แตงโมชิ้นด้านหลังมันแห้งเนี่ย เราก็จะมาเก็บรายละเอียดของแตงโมชิ้นที่อยู่ด้านหน้า เพราะว่าเขาแห้งไปแล้วนะคะ ครูก็จะใช้สีแดงคล้ำนะคะ เขียนเป็นลักษณะของ เนื้อแตงโมที่เม็ดมันหลุดตัวนี้เม็ดมันหลุดออกไป ส่วนแตงโมตรงไหนที่มันมีเม็ดอยู่เนี่ยเราก็ใช้สีแดงคล้ำนะคะในการเขียน ในการเก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆ ตรงนี้จะใช้เทคนิคเปียกบนแห้งนะคะนักเรียน ทำในขณะที่กระดาษมันแห้งอยู่ ใช้สีแดงคล้ำวาดลงไป ในส่วนของชิ้นเนื้อแตงโมที่มันมีเม็ดอยู่ ถ้าเราต้องการไม่ให้ลบขอบ ไม่ให้ขอบมันคมเนี่ย เราก็ ใช้พู่กันนะคะ ล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็ใช้น้ำนะคะเข้ามาลูบสีกรอบสีออกไม่ให้ขอบเขาคม นักเรียนอยากจะเติมเม็ดกี่เม็ดก็ได้นะคะไม่จำเป็นที่จะต้องทำตามครูเป๊ะๆก็ได้นะ นักเรียนอาจจะชอบแตงโมที่มีเม็ดเยอะๆอย่างเงี้ยก็ได้ก็ใส่มา แต่ถ้าเราไม่ได้ชอบเม็ดเยอะก็ใส่มาสักเม็ด2เม็ดก็พอนะคะ ค่อยๆทำนะคะค่อยๆเก็บรายละเอียดไป ถ้าไม่ถนัดเป็นใช้พู่กันใหญ่ก็ใช้เป็นพู่กันเล็กๆค่อยๆทำก็ได้ค่ะชิ้นด้านหน้าเราเก็บรายละเอียดเสร็จแล้วนะคะก็ต่อด้วยแตงโมชิ้นด้านหลังนะคะ ตรงนี้ก่อนที่จะลง รายละเอียดตรงนี้ลงไปก็เช็คด้วยนะคะว่ากระดาษเราแห้งยัง กระดาษแห้งแล้วถึงทำนะคะ เพราะถ้ากระดาษเรายังไม่แห้งแล้วเราลงสีตัวนี้ลงไปอ่ะสีมันจะซึมเข้าหากันนะคะเราไม่ต้องการให้เขาซึมเข้าหากัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำในขณะที่เขากระดาษเขาแห้งแล้วนะคะ ก็ใช้สีแดงคล้ำนะคะระบายลงไป ต่อไปจะเป็นขั้นตอนของการใส่เม็ดแตงโมโดยครูจะใช้สีดำนะคะใช้สีดำผสมน้ำ เล็กน้อยนะคะระบายเป็นเม็ดใช้พู่กันเล็กนะคะตัวนี้เราใช้พู่กันเล็กค่อยๆเขียน เป็นเม็ดแตงโม ระบายบริเวณของเปลือกแตงโมเปลือกแตงโมตรงนี้ ก่อนที่มันจะเห็นเป็นเปลือกสีเขียวมันจะเป็นเปลือกสีขาวๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ครูจะใช้น้ำลูบ ครูจะไม่ให้สีเขียวกับสีแดงเขามาเจอกันนะคะนักเรียน ครูจะไม่ให้แดงกับเหลืองกับเขียวเนี่ยเจอกันเด็ดขาดก็คือยังจะต้องมีช่องว่างของสีขาวเอาไว้ด้วยนะคะธรรมชาติของแตงโมเนี่ยเวลาที่เราปอกเปลือกแตงโมที่มันเป็นสีเขียวเนี่ยออกเราจะยังไม่เจอเนื้อสีแดงนะคะเราจะเจอเป็นเปลือกสีขาวๆเพราะฉะนั้น เราก็ยังจะต้องให้เขาเห็นสีขาวๆเขียวอ่อนผสมกับสีเขียวแก่นิดนึงนะคะ เก็บ บริเวณของเปลือกเล็กๆตรงนี้ ส่วนบริเวณเขียวๆเนี่ยมันจะเห็นบางๆเองค่ะนักเรียนเพราะฉะนั้นเราไม่ต้อง ใส่สีเขียวหนานะคะเราจะใส่แค่บางๆนิดเดียว ตรงนี้ครูรู้สึกว่าสีเขายังเข้มไม่พอนะคะ ตรงเปลือกครูก็จะมีการใช้สีเขียวอ่อนผสมกับสีเขียวแก่เล็กน้อยนะคะ แล้วก็ขีดย้ำเพิ่มความเข้มเข้าไป ตรงนี้เราก็ค่อยๆทำนะคะ ค่อยๆทำแล้วค่อยๆมองดู ถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่โอเคเราก็สามารถเพิ่มเติมได้ นะคะ ก็จะใช้สีเขียวที่มันเข้มขึ้นนะคะ ขีดซ้ำลงไปอีกรอบหนึ่ง ตรงนี้ครูต้องการให้กรอบเขาชัด เพราะฉะนั้นก็จะใช้เป็นเทคนิคเปียกบนแห้งนะคะ กระดาษคือต้องแห้งนะคะ ไม่งั้นถ้ากระดาษเปียกสีตรงนี้มันจะฟุ้ง เสร็จแล้วนะคะสำหรับแตงโมชิ้นที่อยู่ด้านหน้าต่อไปก็จะเป็นแตงโมชิ้นที่อยู่ด้านหลัง ทำเหมือนกันเลยนะคะ ทำเหมือนกันเลยใช้น้ำเปล่า น้ำสะอาดนะคะลูบลงไปก่อนลูบนำลงไปก่อน เพราะว่าเราจะใช้เป็นเทคนิคเปียกบนเปียกจากนั้นก็ตามด้วยสี เขียวอ่อนผสมกับเหลืองนิดๆนะคะ เหมือนเดิมนะคะพยายามลูบน้ำให้มันอยู่ในกรอบส่วนที่เราต้องการระบายสีเท่านั้นไม่ให้น้ำมันเลอะออกมาด้านนอกนะเพราะว่าสีที่เราจะระบายลงไปเนี่ยมันจะซึมไป ตรงไหนที่มีน้ำอ่ะมันก็จะซึมไปตรงนั้นแหละค่ะเพราะฉะนั้น อย่าระบายน้ำให้มันเลยกรอบภาพที่เราต้องการระบายนะคะจากนั้นก็ใช้สีเขียวอ่อนผสมสีเหลืองเล็กน้อย นะคะ เกลี่ยลงไปให้มันไปเห็นเป็นสีเขียวอ่อน นิดๆนะคะอาจจะ แตะเขียวเข้มขึ้นมาบ้างนิดนึง เห็นไหมสีมันก็จะซึมถ้าเรารู้สึกว่ามันเข้มไปเราก็ใช้พู่กันจุ่มไปที่น้ำสะอาดแล้วก็มาเบนสีออกสีเขาก็จะดู drop ลง ตอนนี้ครูก็จะเพิ่มสีเหลืองเข้ามาเพราะว่ารู้สึกว่าสีมันดูเข้มเกิน มันก็จะสามารถ เพิ่มได้ลดได้นะคะความเข้มของสีค่อยๆทำไปค่อยๆสังเกตค่อยๆฝึกไปนะคะนักเรียน เก็บเข้าไปเก็บรายละเอียดค่อยๆทำ ต่อไปจะเป็นการระบายเปลือกของแตงโม ที่อยู่ด้านล่างนะคะมันจะเป็นส่วนของเปลือกแตงโมที่มันเป็นสีเขียวเข้มเลยตรงนี้ครูจะใช้สีเขียวอ่อนเข้ามาผสมกับสีเขียวเข้มเล็กน้อยนะคะ แล้วก็จะระบายไปโดยเราจะต้องรอให้ เปลือกตรงด้านบนของเราเนี่ยมันแห้งแล้วนะคะเราถึงระบายกรอบตรงนี้ได้ไม่งั้นสีมันจะซึมเข้าหากันนะคะ เพราะว่าเราต้องการให้กรอบตรงนี้มันคมมันชัดเพราะฉะนั้นเราจะต้องรอก่อน รอให้กระดาษมันแห้งสนิทก่อนนะคะแล้วค่อยลง ครูไม่ถนัดครูก็จะหมุนกระดาษช่วย หมุนกระดาษไปตำแหน่งที่เราถนัดนะคะ ตัวนี้จะใช้เป็นเทคนิค เปียกบนแห้งนะคะเหมือนเดิมค่ะเลี้ยงน้ำด้วยนิดหน่อย เลี้ยงน้ำด้วยเล็กน้อยนะคะค่อยๆเก็บ เปลือกแตงโมของเราส่วนนี้มันจะได้เรียบ ค่อยๆเก็บค่อยๆทำใช้เป็นพู่กันเล็กนะคะนักเรียน ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับแตงโม2ชิ้นของเราต่อไปเพื่อเพิ่มความสมจริงก็จะเป็นขั้นตอนของการ ลงเงานะคะ เราก็จะใช้เป็นเทคนิคเปียกบนเปียกนะคะ ซึ่งสีที่เราจะลงเนี่ยก็จะเป็นสีดำผสมสีแดงเล็กน้อยแตะเขียวเข้าไปนิดนึงนะคะใส่น้ำเยอะๆหน่อยนะคะ เพื่อไม่ให้สีเขามันดูเข้มเกินตัวนี้ก็ครูก็จะลูบน้ำนำลงไปก่อนเพราะว่าเราจะใช้เป็นเทคนิคเปียกบนเปียก ลูบน้ำนำลงไปตรงไหนที่เราต้องการให้สีมันกระจายไปแล้วก็ลูบน้ำนะคะ แล้วเราก็จะใช้สีที่เราเตรียมไว้นั่นก็คือ สีดำผสมแดงผสมเขียวเล็กน้อยนะคะแต่ปริมาณสีดำเนี่ยจะเยอะกว่า ค่อยๆเก็บรายละเอียดนะคะ ค่อยๆเก็บ เราไม่ได้ต้องการให้เงามันเข้มมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจำนวนน้ำเนี่ยจะต้องเยอะพอสมควรนะคะน้ำที่ผสมกับสี ค่อยๆเกลี่ยไปนะคะตราบใดที่กระดาษเรายังเปียกอยู่เราสามารถเกลี่ยได้นะคะ ทีนี้ตรงนักเรียนตรงใต้วัตถุนะคะเขาจะมีความเข้มมากเพราะฉะนั้นครูก็จะใส่สีตรงเงาเนี่ยย้ำลงไปอีกรอบหนึ่งเพื่อให้เขามีความเข้มเพิ่มขึ้นนะคะ ค่อยๆเกลี่ยค่อยๆแตะนะคะเพราะว่า ไม่ต้องห่วง ถ้ากระดาษเรามันยังเปียกอยู่เราสามารถเกลี่ยได้นะคะครูก็จะเพิ่มความเข้มลงไป ค่อยๆขีดนะคะ ทีนี้ตรงกรอบด้านล่างอะค่ะเห็นไหมกรอบมันคมครูต้องการลบความคมตรงนี้ออกไปสีมันคมครูก็จะใช้พู่กันนะคะจุ่มน้ำสะอาดแล้วก็มาลูบออกเพื่อลบคมมัน เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับภาพแตงโมของเราสุดท้ายนี้นะคะก็ขอให้นักเรียนมีความสุขในการทำงานศิลปะแล้วก็ได้คะแนนกันเยอะๆทุกคนนะคะ